สวัสดีครับ มาชมรถเข้าใหม่นะครับ คันนี้ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ นะครับ รถจดทะเบียนปี ยี่สิบ นะ ตอนนี้วิ่งมาแล้วครับ สองพันหกร้อย กิโลนะครับ วิ่งน้อยมากนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ คันนี้รถศูนย์นะครับ มือเดียวออกศูนย์นะครับ กุญแจคู่มือ บุ๊คเซอร์วิส มีครบนะครับ มีของแต่งด้วย นี่นะครับ มีท่อคาร์บอนนะครับ เป็น slip-on นะครับ เสียงเพราะๆเลย ตัวรถใหม่มากนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ใหม่มาก นี่ครับ ยางหน้าหลัง ดอกแน่นๆเลยครับ มีการหม้อน้ำนะครับ มีมาให้แล้ว นี่ครับ การหม้อน้ำ ดูทรงครับ มีชิวหน้าแต่งนะครับ นี่ชิวหน้าแต่ง ทรงสวยๆเลย ตัวรถสภาพใหม่จริงๆนะครับ คันนี้อยากให้ลองเข้ามาชมนะครับ ใครหาอยู่ลองเข้ามาดูได้เลย รถสภาพดีมาก ใหม่มากนะครับ วิ่งมาแค่ สองพัน กว่ากิโลเอง ดูครับ สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะครับ สวย ตำหนิริ้วรอยนี่ต้องมาเพ่งเอานะครับ จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ดูยางหลังครับ ตามร่องยางยังมีตัว mark ยางอยู่เลยนะครับ สี สี mark ยางนะครับ มาครับ มาลองฟังเสียงกันสักนิดนะครับหากใครสนใจนะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ เค พี Pro Superbike นะครับ หรือว่าดูใน Facebook ไอ จี ไลน์ เค พี Pro Superbike ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทุกช่องทางเรามีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้ว สามารถโทรตรงเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ